บทพระราชนิพนธ์ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ขับร้องโดยเด็กหญิงหมี่หูมือแล นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง
หนังสือนี้มีมากมายหลายชนิด นำดวงจิต เริงรื่นชื่นสดใส ให้ความรู้สำเริงบันเทิงใจ ฉันจึงใฝ่ใจสมานอ่านทุกวัน มีวิชาหลายอย่างต่างจำพวก ล้วนสะดวกค้นได้ให้สุขสันต์ วิชาการสรรหา สารพัน ชั่วชีวัน ฉันอ่านได้ไม่เบื่อเลย
โรงเรียนแม่มอญวิทยาเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่สาม มีนักเรียนจำนวน สองร้อยสี่สิบหก คน ผู้อำนวยการโรงเรียนนายคำนึงยากองโค ตั้งอยู่หมู่สอง ตำบลห้วยชมพู อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย โครงการส่งเสริมการอ่านตามรอยพระจริยวัตร สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โดยได้ดำเนินการจัดกิจกรรม เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนมีนิสัยรักการอ่านดังนี้ กิจกรรมระดับชั้นอนุบาล คุณครูได้พานักเรียนมารู้จัก สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สอง กิจกรรมระดับประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหก คุณครูให้นักเรียนค้นหาคำศัพท์ที่น่าสนใจ จากหนังสือพระราชนิพนธ์ ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สาม กิจกรรมระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม กิจกรรมบันทึกรักการอ่าน โดยเลือกหนังสือที่นักเรียนสนใจ และสรุปในกิจกรรมบันทึกการอ่าน พร้อมทั้งสรุปใจความสำคัญของเรื่องดังนี้
เมื่อข้าพเจ้าเป็นนักเรียนนอก เรื่องนี้ทำให้ข้าพเจ้าได้รู้ถึงประสบการณ์ของนักเรียนที่ไปเรียนต่างประเทศ พระองค์ท่านได้ไปศึกษาเล่าเรียนที่ประเทศจีน ทำให้กระผมได้รู้ถึงวัฒนธรรมของประเทศจีนครับ
จากที่ดิฉันได้อ่านหนังสือพระราชนิพนธ์ของสมเด็จพระเทพ เรื่องทัศนะจากอินเดีย หนังสือเล่มนี้พูดถึงพระองค์ท่านได้ไปเยี่ยมอินเดีย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ทำให้ดิฉันได้ทราบถึงสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ โบราณคดี ศาสนา และวัฒนธรรมของอินเดียค่ะ
จากที่ข้าพเจ้าได้อ่านหนังสือม่วนซื่นเมืองลาวทำให้ข้าพเจ้าได้รู้ถึงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยและประเทศลาวที่มีมาช้านาน และได้รู้สถานที่ท่องเที่ยวของเมืองต่างๆของประเทศลาว